อื้อหือ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นหมี่ค่ะพี่น้องหมี่ขาวอันนี้ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะเนาะมาค่ะคนเลยบัดเดะโอ้ยสามสิบบาทจ้ะพี่น้องซื้อข้าวเจ้ามาได้บักหลาย คุณนะ ลูกชิ้นนี่ก็คือลวกมาเพิ่มจ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่เนื้อมาเพิ่มน้อยนึงสดน้ำก็จังหน่อย อืมผักมื้อนี้ก็หลายคือเก่าจ้ะ มีผักสลัดเนาะมีอันโหระพามื้อนี้มีอันนี้น้ำจ้ะพี่น้อง มะระขี้นกค่ะพี่น้องค่ะมีแคบหมูมีอันถั่วงอกน้อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ ขาดบ่ได้พริกจีเอามาสองไม้เลยจ้ะมื้อนี้นี่จีเองเลยจ้ะเด้ออันนี้จิ้มกับกะปิค่ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้หิวข้าวแล้ว อุ้ยอากาศก็ร้อนดีคักร้อนเป็นตาหน่ายคัก อือหือ ปรุงเรียบร้อยนะคะ แกะกะปิกันพี่น้อง ขาดบ่ได้ ไปใส่ ไว้นี่แล้วเนาะ ใส่ละ ไว้มองนี่เถอะ มากินเลย อืม อือหือ แซ่บ อื้อหือ หัวไชเท้า หิวข้าวแห้งจ้ะพี่น้องส่วนจะได้กิน อืม แซ่บครับ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อื้อหือ แซ่บ อืม ผมมันซ้ำกัน มื้อนี้ได้มาถ่ายอยู่กกไผ่กอไผ่ อืม อื้อหือ สุดยอด เอาเอา <laughs> กะปิกับแลน อืม กินสมอยากอีหลี <laughs> ขาดบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง พริกจิ้มกะปิ มื้อนี้เลยมาถ่ายดูหน้าตาจ้ะ อยู่บ้านน่ะ เทิงเสียงเพลงจักเสียงหยังเป็นเสียงหยังจ้ะพี่น้อง วุ่นวายแฮง ก็เลยเดี๋ยวลงมาเนี่ย นี่ก็อาจจะมีเสียงนะ แต่ก็บ่หลายส่ำอยู่บ้าน อืม เวลาขึ้นต้องหลับตา บ่นั้นมันสิ ดีดใส่ตาเด้อ อืม พริกกอง กระข้าม ใหญ่ๆ อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนจ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เมนูแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก หมูเส้นหมี่กินกับผักหลายๆกินกับบักบะละขี้นก พริกจี จ้ำกะปิค่ะพี่น้องสองไม้ใหญ่ๆเหลือส่ำนี้เหลือสามหน่วย <laughs> ทั้งเผ็ดอันแนะนำทั้งเผ็ดพริกแต่ก็แซ่บดีค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ